8 กันยายน 68 เวลา 10 นาฬิกา นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา ลงพื้นที่ตรวจสอบและแก้ไขปัญหาหินโสโครกบริเวณชายหาดวงศ์อมาตย์ พร้อมนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายควบคุมการรักษาความสะอาด สำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เข้าดำเนินการจัดเก็บ โดยมีนายภูมิพิพัฒน์ กมลนาถ เลขานุการนายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยประธานกลุ่มประมงพื้นบ้านหาดวงศ์อมาตย์ร่วมให้ข้อมูล นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เปิดเผยว่า เมืองพัทยาได้รับรายงานจากกลุ่มประมงพื้นบ้านหาดวงศ์อมาตย์ว่าปัจจุบันบริเวณชายหาดวงศ์อมาตย์มีหินโสโครกขึ้นตามแนวชายหาดเป็นจำนวนมาก ประกอบกับบริเวณนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นหาดลับที่มีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติที่สวยงาม และเป็นแหล่งขายอาหารทะเลสดๆ จากกลุ่มประมงพื้นบ้าน ซึ่งเมืองพัทยาได้มีการจัดระเบียบให้นักท่องเที่ยวสามารถมาเลือกซื้ออาหารทะเลสดๆ พร้อมกับพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ โดยได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวจำนวนมาก อาจทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเดินขายหาด หรือเล่นน้ำบริเวณนี้ได้รับบาดเจ็บได้ ในวันนี้จึงนำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายควบคุมการรักษาความสะอาด สำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ดำเนินการจัดเก็บและเคลื่อนย้ายเศษหินโสโครกเก่านี้ไปไว้ในจุดที่น้ำไม่สามารถพัดพาลงไปที่ชายหาดหรือบริเวณจุดเล่นน้ำได้ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามในระยะยาวเมืองพัทยาจะเคลียร์พื้นที่ให้เป็นชายหาดที่ไม่มีหินโสโครกเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ หาดลับวงศ์อมาตย์ที่มีอัตลักษณ์กลิ่นอายขาวประมงพื้นบ้านและสวยงามอย่างยืนต่อไป
ชายหาดวงอมาตย์ช่วงหาดลับครับตรงที่มีประมงพื้นบ้านอยู่ตรงนี้ก็ได้รับ รายงานมาว่ามีหินโสโครกจำนวนมากแล้วก็เวลาที่น้ำทะเลมาเนี่ยก็จะเป็นน้ำใสบางครั้งเนี่ยนักท่องเที่ยว ไม่ทราบนะครับว่ามี หินโสโครกตรงนี้อยู่ก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บกันนะครับก็ได้รับการแจ้งจากทางประมงพื้นบ้านนะครับแล้วก็ทาง ในหลายช่องทางนะวันนี้จึงได้นำเจ้าที่ของเมืองพัทยามานะครับที่จะเคลื่อนย้ายหินโสโครกมาอยู่ในจุดที่ไม่ถูกน้ำพัดได้นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวครับ คือจริงๆระยะยาวจริงๆตรงนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นพื้นที่ของธรรมชาติอยู่แล้วเราคงจะต้องมาจัดการให้เรียบร้อยกว่านี้ในอนาคตนะครับในเรื่องของเศษหินตรงนี้เพราะจริงๆความสวยงามตรงนี้ก็คือความสวยงาม ของทะเลตรงนี้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า ถ้ามีบริเวณตรงไหนที่อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของนักท่องเที่ยวได้เนี่ยเราคงต้องมาเคลียร์ให้จบวันนี้อาจจะยังไม่จบ ทีเดียวนะครับในระยะยาวคงต้องทำให้เรียบร้อยครับผมเราต้องการทำอย่างนั้นเพราะตอนนี้นะครับก็ตรงบริเวณหาดลับตรง ชายหาดวงอมาตย์ตรงนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวจำนวนมากแล้วเราก็ได้มีการจัดระเบียบ ผู้ประกอบการประมงพื้นบ้าน ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของพื้นที่ตรงนี้เลย เพราะว่านักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างประเทศเนี่ยสามารถที่จะมาหาซื้ออาหารทะเลสดๆจากที่นี่ได้ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ ดังนั้นจะต้องมาจัดการให้เรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญคือต้องปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวครับ ครับผม